สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมากินเมี่ยงปลาเผากันนะคะ นี่ จานใหญ่ๆ เลย ทุกคนเห็นไหม ตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ นี่ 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 โอ้โอ้โอ้ นี่ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือ ส้มตำแซ่บๆ นะคะ ก่อนอื่นที่เราจะลิ้มรสอาหาร เราต้องเปิดต่อมรับรสก่อนนะคะทุกคน น้ำแข็งก้อนใหญ่ๆ เลยนะคะ ปุ๊บ โอ้โห แอบแอบ เปิดต่อมรับรสก่อน โอ้ย จวดจาด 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 นี่นะทุกคน เปิดต่อมรับรสกัน ชน อันดับแรกเลยเราจะห่อเมี่ยงก่อน ปลาเผาตัวใหญ่ๆ นะคะทุกคน นี่เลย เนื้อแน่นๆ สดๆ สดมาก ห่อด้วยเมี่ยง ใส่ด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด ซีฟู้ดนะคะ นี่ ตามด้วยน้ำจิ้มถั่ว ตืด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  นี่ เอาเลย คำใหญ่ๆ อื้อหือ ส้มตำทุกคน อื้อหือ อื้อหือ นี่ ใส่เข้าไปเต็มคำเลย ใส่น้ำจิ้มเข้าไป ไป อื้อหือ ตามด้วยสะระแหน่ เอาจิ้มไปด้วย นี่ ตืด น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไป ตืด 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 นี่ ทำยังไง อื้อหือ อื้อหือ เนี่ยปลาเผาเนี่ยปลาเผา อื้อหือ อื้อหือ ปลาเผาคำใหญ่ๆ ชิ้นใหญ่ๆ นี่เลย น้ำจิ้มเข้าไป ถั่วเข้าไป นี่ ใส่เข้าไปแบบนี้เลย ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดก่อน ต่อด้วยน้ำจิ้มถั่ว แล้วก็ นี่ ใส่พ็อปมันเข้าไป โหระพา ผักชีฝรั่ง เอ้ย ไม่ใช่ ผักชี ทุกคนดูคำนี้ อ่ะ อ้ำ อ้าปากเลย อ้ำ อ้าปาก อื้อหือ ส้มตำคำใหญ่ๆ ยกซด ยกซด คนผักชีไปเรื่อย นี่ สวยๆ เลย หักครึ่ง คาบเข้าไป พาดเข้าไปแบบนี้ น้ำจิ้มซีฟู้ดเหมือนเดิม ปืดๆ แล้วแต่คนชอบนะคะ ขนาดน้ำจิ้ม ปริมาณน้ำจิ้มแล้วแต่คนชอบ นี่ ตามด้วยนิดนึง หอมๆ โหระพา หอมๆ อ้ำ อื้อหือ นี่ค่ะทุกคน ส้มตำ อันนี้เป็นส้มตำตำเองนะคะ เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด กินตามปากตัวเองได้เลย รสชาติตัวเองกินได้เลย อื้อหือ นี่ นี่ ซีฟู้ดใส่เข้าไป จิ้มถั่วใส่เข้าไป โอ้โห คำนี้ ใส่เลย ตักน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่เลย สาระแหน่ เอ้ย ไม่ใช่สาระแหน่ อิ่มแล้วทุกคน กินไม่หมด นี่ กินได้ครึ่งตัว ล้างปากอีกก่อน เออ ต่อ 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 อร่อยมาก บาย